มาแล้วครับ มาช่วยเป็นเจ้าภาพปูหินอ่อนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ วัดดงนาเพลินกำลังสร้างศาลาปูหินอ่อนครับผม เบิ่งนะครับเด้อ พุ้นน่ะ วันหลังนิดหน่อยครับ ช่างก็ทำงานอย่าง ช่างเพิ่นทำงานอย่างขะมักเขม้นนะครับ นะครับเด้อ ผู้ใดต้องการช่างปูหินอ่อนครับ อยู่วัดดงนาเพลินนะครับเด้อ ฝีมือขั้นเทพนะครับ มาเบิ่งครับ พุ้นน่ะ แต่การกิ้งมากิ้งยังเหลือกินแล้วครับ <laughs> ฝีมือขั้นเทพนะครับเด้อ ช่างปูหินอ่อนครับ ทำมาทุกวัดในเขตอำเภอพิบูล หรือว่าในเขตหนองคาย เขตอุดรครับผม นะครับ ขนาดบ่มีไฟฟ้าเพิ่นปั่นมันสิขัดเอาว่าซั่นครับเพิ่นว่า <laughs> อันนี้ซื้อกระดาษทรายมาถูเอานะครับ ผมไป
ครับ เสียบ เสียบดังเลย ไทยไป ขนาดไทยไปแล้วครับ
ฮะ
ขนาดไฟแห้ง
ว่า นี่นะครับ เอา นี่ครับเด้อ นี่นะครับ ผู้เพิ่นฝันได้ซื้อ 65 ตัวเดียวครับ พ่อเพิ่นฝันได้ว่าให้ซื้อ 65 ตัวเดียว บ่ต้องซื้อตัวอื่น เปลืองเงินแม่นบ่พ่อ โอ้ย เพิ่นว่า เพิ่นเด็ดขาดเลยครับ 65 มาตัวเดียว เพิ่นว่าครับ โอ้ นะครับเนาะ เพิ่นฝันครับ นี่นะครับ จริงครับ ครับ พอช่างตา
มีอาการซ้ำแล้ว
มันก็ออกก็คงว่าละ แมวน้อยแฮงดังคัก <laughs> ผู้ใดโทรมา ผู้ใดคอมเมนต์มากัน รักษาแมวน้อยดีเด้อพระอาจารย์นั่นนะ นี่นะครับ เบิ่งนะครับเด้อ เพิ่นฝันครับ เอา นี่นะครับ ผู้ใดต้องการสั่งปูหินอ่อน สั่งปูกระเบื้องได้เบิดครับ ปูงามครับ นั่นเด้อ มาครับ เพิ่นฝันว่าไงครับ บาดเพิ่นฝันว่า เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ครับ 65 ตัวเดียวโดดๆ ครับ เนี่ย นึกกันไปเพิ่นว่าเพิ่น ผมมันเขียน 59 ใส่แล้ว เพิ่นฝันว่าเพิ่นเขียนอยู่ต้นไม้ 59 ครับ เพิ่นเลยพอย้อนฝันว่าได้ซื้อ 65 ตัวเดียวครับ อย่าลืมนะครับเด้อ นี่นะครับ พ่อช่างปูกระเบื้องหินอ่อนฝันครับ ดูจะมานี่ โอ้ย โทรศัพท์พ่อ แตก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  แตกแตกไว้ นี่คือว่ากันบ่ยากเนาะ ลูกนี่เนาะ นี่นะครับ อ่ะ นะครับ กำลังขนหมาไปครับ อ่ะ นี่ครับ เพิ่นฝันว่าให้ซื้อเลข 65 ตัวเดียวว่าซั่นครับ บ่ให้ซื้อตัวอื่นครับ ฝันคักฝันแน่นะครับเนาะ โอ้ ครับ จะไปซื้อตัวอื่นแล้วมันเปลืองเงิน เพิ่นว่า พ่อช่างตาฝันว่าอย่าไปซื้อตัวอื่นเปลืองเงินครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ โอ้ย มันก็นำงานด้วยกันเดี๋ยวนี้ ครับเด้อ พ่อช่างตาภูหินอ่อนฝันครับ ได้ ฝันให้ไปซื้อเลข 65 ตัวเดียว วุ้ยครับ นี่นะครับ ผู้ใดก็อยากฝันนะครับ อยากฝัน อยากถืกเลขครับ ผู้ถืกแล้วก็หลาย ผู้บ่ถืกก็มี ผู้ผิดหวังนี่หลายครับ นี่ครับ ช่วยกดติดตามช่องดงนาเพลินให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับผม นี่นะครับ สวยงามๆ นะครับเนาะ ก็เรามาดูนี่ครับ มาดูอาจารย์วัดดงนาเพลินฝันครับ นี่นะครับ ฝันว่าลมเขามารอรับของพระราชทานครับ ได้แล้วว่าพอใจครับ ว่าได้บ่ท่อปีกายนี่ว่าซั่นครับ ว่าปีกาย พี่พ่อว่าจังได นั่นนะครับเด้อ เอา ของพระราชทานครับ มื้อนี้ชาวรัฐบาลอย่างเดียวครับ ผู้ใดอยากเห็นฮานอยนี่ ให้ดูถ่ายทอดสดได้ด้วย ถ่ายทอดสดดงนาเพลิน สุภาพตาลกุลครับ เข้าเฟซบุ๊กครับ เฟซบุ๊กครับ ก็ถ่ายไปให้หลายมื้อแล้วครับ มื้อนี้เอาแต่รัฐบาลก่อนครับ มื้อนี้ครับ เดี๋ยวจะได้ลงไปครับ หมอเพิ่นมาหลายแล้วครับ เต็มเดิ่นหนึ่งครับ รถบ่มีทางเข้าทางออกละบาดนี้ เอา จราจรทำไมไม่มา จราจรเนาะ เบิ่งนะครับเด้อ พ่อช่างตาฝันครับ นะ เลขความฝันอาจารย์วัดดงนาเพลิน 4727220 ครับ 472 20 4727220 ครับ เลขอาจารย์วัดดงนาเพลินฝันครับ พยาบาลมานำอีกแล้ว ล่าง 1514 ครับ ล่าง 1514 เอาแต่ความฝันครับ มาดูของแนวทางของแมวน้อยครับ มาดูแนวทางของแมวน้อยครับ นี่ครับ เข้ากันกับพ่อช่าง พ่อตาฝันครับ อย่าลืมนะครับ เออ นี่นะครับ อ๋อ ลมพัด ลมพัด ลมเพ แค่หลังแนวติดไว้ นี่ อ้าว มาของน้องแมวเก่า อ๋อ เดี๋ยวน้องปัก นี่นะครับ ได้แบบนี้นะ นี่ครับ อ่ะ นี่น่ะ โอ้ ขึ้นมารถ หมอเพิ่นมาหลายแล้วบ่พ่อใหญ่ เอ้า จังหวัดออกมาแล้วบ่ โอ้ เอา เพิ่นเฮ็ดรถ จับไว้ให้แล้วล่ะ มาก็ได้ เออ มาแล้วครับ หมอมาแล้วครับ นี่ครับเด้อ เออ เป็นของแมวน้อย เออ 739 567 67 ครับผม 67 ครับ เรามาดูนี่ครับ มาดูนี่ มาดูนี่ครับ อาจารย์ฝันครับ โอ้ย อาจารย์ฝันครับ เดี๋ยวจะเบิ่งพ่อช่างตาฝันอีกอยู่ครับ แล้วก็จะลงไปตารางหมดแล้วครับ บาดเดี๋ยวเบิ่งเฮ็ดเวียกครับ เบิ่งเฮ็ดเวียกนะครับเนาะ เออ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ เด้อ นี่นะครับ มาดูพ่อช่างตาฝันครับ อันนี้เป็นของอาจารย์ฝัน พ่อช่างตาฝันมันซื้อตัวเดียวโดดๆแล้วครับ 65 ครับ ง่ายๆครับ 65 ตัวเดียวครับ มันว่าฝันมาได้ไปซื้อลอตเตอรี่ 65 ครับ ว่านมันก็ฝัน ว่านมันก็ 65 56 ครับ ไปซื้อ 65 ตัวเดียวลอตเตอรี่ว่าซั่นครับ ตอนมาเห็นอยู่ต้นไม้ 59 ครับ หมู่บ้านนะครับ มาอ่าน ผมเขียนให้แล้ว ไปอีหลีครับ บ่มีผู้ใส่แหน่ ผู้ช่วยใส่ผู้เดียวรถมากออกไปทีเดียวหน่อยๆ นึง ช่างก็จะเอา นี่แหละครับ ความฝันเนาะ อ่ะ พ่อช่างฝันนะครับ เพิ่นว่าไปซื้อเลข 65 ตัวเดียวครับ เอา นี่นะครับ มือขับรถครับ ขับรถบดครับ โอ้ย พ่อช่างเฮา นอนหลับดีครับ เพิ่นนอนหลับดี เพิ่นขับรถหนักครับ ขับรถบดหนักครับ เพิ่นเลยนอนหลับดีครับ ได้ฝันครับ <laughs> นี่แหละครับ เพิ่นกำลังขัดอยู่ครับ นี่ครับเด้อ ก็เด้อ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สร้างทางสร้างประตูขึ้นสวรรค์ ทำบุญเข้าวัดไม่ขาดทุนครับ ก็ขออนุโมทนาบุญ สาธุ สาธุ